สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเพิร์ทออสเตรเลียค่ะ ทุกคนรู้สึกแล้วก็สงสัยเหมือนแนทไหมคะว่าทำไมฝรั่งดูเก่งจัง เที่ยวทั่วโลก บางทีก็ย้ายไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ แล้วเขาดูไม่กลัวอะไรเลย เขาดูมั่นใจมาก แล้วอย่างมาเมืองไทยเนี่ย ภาษาไทยเขาก็พูดไม่ได้ แต่เขาก็ยังมากัน วันนี้นะคะแนทจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการที่แนทมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ย 9 ปี วันนี้แนทจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมฝรั่งเก่งจังแล้วชีวิตแบบออสเตรเลีย ฝรั่งออสเตรเลียนะคะ เขาเป็นยังไง ที่ออสเตรเลียเขาจะเรียกคนของออสเตรเลียว่าออสซี่นะคะทุกคน อย่างแนทเนี่ยก็เรียกว่าเป็นออสซี่แล้ว เพราะว่าแนทเป็นคนของประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะ ก็ 90% ที่แนทเจอมานะคะ เขาเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบมีระเบียบแบบแผนมาก เพราะว่าระบบแล้วก็วัฒนธรรมที่เขาวางกันไว้นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวแนทจะพูดสรุปสั้นๆง่ายๆเป็นข้อๆไปเลยนะคะ ข้อที่1ก็คือที่นี่นะคะ เขาจะสอนให้ลูกๆเริ่มทำงานแล้วก็เริ่มรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่อายุประมาณ 14-15 นะคะทุกคน เด็กๆก็จะไปทำงานพวก KFC พวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ช่วงหลังเวลาเลิกเรียนวันละ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อันนี้ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำงานเสาร์อาทิตย์ พออายุ 16 17 18 นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียนขับรถยนต์นะคะ แล้วก็สอบใบขับขี่ พอมีใบขับขี่ พ่อแม่ก็จะเป็นคนซื้อรถคันแรกให้ลูกนะคะอาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็แล้วแต่ฐานะ แต่ว่าอยากจะบอกว่ารถมือสองที่นี่ถูกมาก แล้วสภาพดีมากๆ คราวหน้านะคะ เดี๋ยวนะจะมาทำคลิปเล่าให้ฟัง พออายุครบ 18 ที่นี่เขาก็จะเรียกว่าเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะ พ่อแม่เนี่ยเขาก็จะให้ออกจากบ้าน แล้วก็ให้ไปเช่าอยู่เองต่างหาก หรือถ้าบางบ้านอนุญาตให้ลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะมีการฝึกให้รับผิดชอบด้วยการจ่ายค่าบิลในบ้านนะคะ เป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะตกลง หรืออย่างเช่นแบบบางครอบครัวอาจจะตกลงกันที่อาทิตย์ละ 50 ดอล 60 ดอล อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป คนออสเตรเลียเนี่ย ถ้าจะเรียนมหาลัยนะคะ สามารถกู้เงินเรียนได้ แล้วพอเรียนจบมีงานทำเนี่ย ทางรัฐบาลเขาก็จะหักคืนทีหลังค่ะ กฎหมายที่นี่เข้มงวดมากค่ะ อย่างเช่นใบขับขี่เนี่ย ทุกคนจะมีทั้งหมด 12 แต้มนะคะ ถ้าขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ ก็จะโดนปรับนะ ปรับเงิน แล้วก็โดนหักแต้ม แล้วพอแต้มหมดนะคะ ก็จะโดนยึดใบขับขี่ หรือบางกรณีก็เอาไปขอผ่อนผันได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังรอบหน้า ถ้าใบขับขี่ไม่มีนะคะ ชีวิตก็จะลำบากไปไหนไม่สะดวก เพราะว่าที่นี่ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ ต้องนั่งรถเมล์ ซึ่งที่นี่รถเมล์นะคะ มาแบบว่าช้ามาก แล้วก็ด้วยความที่อากาศหนาวฝนลมแล้วก็พายุนะคะ เกือบทั้งปีเลย มันก็เลยนะ การมีรถก็เลยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ หรือถ้านั่ง Uber มันก็ต้องจ่ายแพง ที่นี่ค่าครองชีพสูงมากค่ะ อย่างค่าเช่าบ้านนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 120 ขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยู่หรูแค่ไหน เดือนเดือนนึงเนี่ย ที่แน่นอนก็คือค่าเช่าบ้านก็ประมาณ 400-500 ดอลลาร์นะคะ ที่จะต้องมีจ่าย ที่นี่เขาจะอยู่ใครอยู่มันนะคะ ทุกคน เขาจะไม่รวมอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ เหมือนอย่างเมืองไทยก็จะมีพี่ป้านาอาปู่ย่าตายายอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าที่นี่ก็คือบ้านใครบ้านมันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน แล้วที่นี่เวลาเช่าบ้านน่ะส่วนมากถ้าจะประหยัดเงินเราก็ต้องไปแชร์บ้านอยู่กับคนอื่นนะคะ ซึ่งค่าเช่าบ้านนะคะ หรือการไปแชร์บ้านนะคะ คนส่วนมากเนี่ยเขาจะพยายามที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าค่าเช่าบ้านกับค่าผ่อนบ้านเนี่ยมันพอๆกันเลยนะคะทุกคน คนออสเตรเลียเสียภาษี 20-35% ขึ้นอยู่กับว่าในปีนั้นมีรายได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่นี่นะคะ ดิ้นรน แล้วก็พัฒนาทำชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ เพราะว่าโดนภาษีแพง แล้วก็ค่าครองชีพแพง แต่ว่าที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเงินเกษียณ ยิ่งเรามีเงินเดือนเยอะ เงินเดือนสูง เงินเกษียณเราก็มีเยอะมากขึ้นนะคะ นี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งเป็นข้อดีที่ทำให้คนที่นี่ดิ้นรน แล้วก็พยายาม up level ตัวเองเพื่อให้ได้มีงานมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะ แล้วคนที่นี่เนี่ยส่วนมากนะคะ เขาก็จะมีประกันชีวิต ประกันสุขภาพนะคะ เพราะว่าบางกรณีเราก็ไม่สามารถรักษาฟรีได้นะคะ อย่างเช่นแบบว่าต้องผ่าตัดหรือว่าต้องนอนโรงพยาบาลหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ประกันนะคะ เป็นการเคลม และข้อสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเสียชีวิต เขาก็จะมีการทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานให้ภรรยา จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ฝรั่งเก่งมั่นใจแล้วก็ดูไม่กลัวอะไรนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเริ่มใช้ชีวิตแล้วก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองเร็วตั้งแต่อายุ 14-15 แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาฝึกให้ลูกดูแลตัวเองตั้งแต่เกิดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะแยกห้องนอนกับลูกนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ พอลูกคลอดออกมาเนี่ย เขาก็จะเอาลูกไปไว้ห้องของลูก ส่วนพ่อแม่ก็จะมีห้องพ่อของพ่อของแม่ต่างหากนะคะทุกคน ก็ <laughs> วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม AussieMe Nat นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ